เออยังไม่หมด
ไอ้พึ่งไอ้พึ่งมันถามไงว่าพี่พี่แตนอยากกินอะไรหนูบอกกุ้งเผามันเอากุ้งตัวใหญ่มาเลย
ของยังไม่ผลไม้อีก โอ้แม่เอ้ยกุ้งกั้ง
สมใจเลย เอ๊ะอยากกินกุ้งเผา
นี่อันนี้อันนี้
ให้ยายยวนนะเนี่ย
อันนี้เผา อันนี้ไว้ตาม
โอ้โห
ทำไมมันมากแท้
เผา มีอะไรอีก
ไก่เกยก็มี
มีปู อันนี้ไก่ ไก่ไก่บ้านจ้ะ
โอ้โห
โอ้โห
เขาตามหาอยู่พอดีเลยรู้
โอ้
ไก่บ้านแล้วก็มีไข่ด้วยนะ
เปล่า
ไข่อ่อน
โอ้โห
ไหนอันนั้นอะไรอ่ะ
อ่าดูก่อน
อันนี้ปลู
แกะดูดู
แม่มาจากทะเลสุดๆหล่นๆเลยเนาะ
อาดมีหอยด้วยอ่ะ
อืมหอยดา
โหอะไรอ่ะ
ปู
อะไรน่ะ
โอ้โห
ปูปูม้าปูม้า
โอ้
ผัดผงกะหรี่
โอ้ ผัดผงกะหรี่อันนี้อะไรนี่
อันนี้อะไรอ่ะ หอยแครงเหรอ
อันนี้หอยแครงอันนี้หอยแมงภู่
นี่อะไร นี่หอยแครง
นี่หอยแมงภู่นี่หอย
นี่หอยผู้
โอ้ยอันนี้อะไร
แครง
อันนี้หมึก
อ่ะ
นี่อะไร
จ้าหมึก
โอ้โห
อ๋อ
อันนี้ผลไม้
เปิดเลยเปิดเลย
โอ้โห หมึก
อันนี้อันนี้กุ้งมีสองถุงนะ กุ้งย่างอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เจ็บคอเลยอ่ะ
น้องพึ่งเอามาเบียร์นี่ลูก
เย็น เย็นนี้ได้ได้ปาร์ตี้เลย
เออนั่นเย็นนี่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หามีดให้แป๊บนึง
ป๊าด
เอามีดมีดมีด
เป็นไงยาย กินหมดไหมนี่
โอ้โหมดอยู่ดอกหลายคน แต่ว่าน้องพึ่งน้องพึ่งนะอุตส่าห์หอบอาหารทะเลมาให้แม่เยอะแยะไปหมดเลย
เอามาจากสัตหีบเดยาย
สัตสัตตหีบ
สัตหีบ
เออ
เออ สัตหีบ
อ่ะแล้วไข่
แม่น้ำค้างมาเองเว้ย
โอ้โห
ไม่น้ำค้าง
แม่น้ำค้าง
น้ำค้างซีฟู้ดน้ำค้างซีฟู้ด
โอ้โห
ฮะ ชมพู่เหรอ
ว้า
เดี๋ยวเอาไกลจากนี้หน่อยนะพี่แตน
แล้วก็มีส้ม
ไกลจากอันนี้หน่อยนะจ๊ะ
ใกล้สักหน่อยใกล้หน่อย
เดี๋ยวน้ำอึบอึบ
อ๋อ อันนี้เหรอโอ้โ
อันนี้น่าจะไม่
โอ้โห
ห
ย
ป๊าด
แล้ว
ส้มกำลังขนมาอีก
เต็มคันรถเลย น้องเฟืองน้องอ้อ
โอ้
โอ้
ย
หวานเลยเนาะ
แล้วอันนี้ไข่อ่อนไข่อ่อน
โอ้โห
ไข่อ่อนไข่อ่อน
ย
อ๋อ นี่ไข่ผัด
โอ้โห
โอ้ย
ไข่อันนี้ไข่ไก่ใช่ไหม
ไข่ไก่
ใช่ค่ะไข่ไข่ไก่บ้าน
เลิศอ่ะ เนี่ยไข่ไก่บ้าน
อืม
ป๊า
หมดแล้วเหรอ
ด
มีอีกนะผลไม้อ่ะ
ยอดเลย
โอ้โห
มีสาลี่แอปเปิ้ล
แม่อ้อวันวิสา
มีสาลี่แอปเปิ้ล
โอ้โหย
น่าจะหมดนะหมด
คุณมาเป็นคันรถเลย
อันนี้คือสองคนรวมกัน
อันนี้ของเขาทางผลไม้
โอ้โหผลไม้แม่ขอบคุณนะคะแม่
อ๋อ
โอ้
แม่อ้อโอ้โห สุดฤทธิ์ขอบคุณอาหารทะเลสดจากแม่น้ำค้างซีฟู้ด
ขอบคุณหลายๆเด้
โอ้
จาก
อ
ย
สัตหีบนะคะ ขอบคุณคนหิ้วมาด้วยโอ้โห
ขอให้เจริญเจริญแล้วลูกเด้อ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ตายแล้ว
เอาไป
ร่ำรวยร่ำรวย
เดี๋ยวอันเนี้ยต้องแก้กันสุด
ยายให้พรนี่พึ่ง
เออใช่
ยอดนี่นี่ยายให้พรยายให้พรโอ้โห
เอ อ
แม่กูดูสีผมก็จะสวยสวยน่ะน่ะไม่ตดดอกน่ารักจะตายน้องอูก็น่ารัก
แม่
สุดฤทธิ์อ่ะ
ขนมาเป็นคันรถเลย
พี่อ้อให้ผลไม้ น้องพึ่งให้ทะเลเด้อแม่
เออ จ้าเนี่ยผลไม้กันมากโอ้โหจ้า ขอบคุณลูกพึ่งลูกอ้อเด
ลูกผึ่ง้ลูกอ้อนี่ขอบคุณลูกผึ่งลูกอ้อเนี่ยมาอยู่กับนี่มาอยู่กับเขาดิ
อขอให้เจริญเจริญเรียกลูกเด้อลูกพึ่งลูกอ้อขอให้เจริญเจริญลำลำรวยรวยๆเด้อ
เออ เออเออเออ